สวัสดีครับ แนวทางหวยฮานอยของช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็ นำแนวทางหวยฮานอยมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันอีกครับ ก่อนอื่นขอบอกว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ เป็นเพียงแนวทางบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ แนวทางหวยฮานอยมื้อนี้ วันศุกร์ที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เมื่อวานนี้ เขาวิ่งรูดเจาะน้อย วี ไอ พี นะครับ น้อยหลักนะ ให้หกแปดออกแปดหกครับ น้อยเฉพาะกิจก็ ให้ ผู้ใดมีก็มาหกสี่ตรงๆเลยครับ ให้หกกับสี่นะครับ ก็มาวิ่งรูดหกข้างล่างอีก ครับน้อยวีกับให้หกแปดก็มาแปดหกครับก็ถือว่าเข้าตัวเจาะอยู่ครับ ครับ มื้อนี้ มาเบิ่งนำกันครับมื้อนี้ให้เด่นสามครับ เด่นสามกับห้าครับ วิ่งรูด สามห้าครับ ฟันตัวเดียวครับฟันสามครับ ฟันสามด้วยครับระวังเบิ้ลสามสามห้าห้าในเด้อครับ แนวทางสองตัวจอครับ แนวทางสองตัวจอที่แอดให้ สามสองครับ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด ห้าหนึ่ง ห้าสอง แล้วก็แปดห้าครับ ครับบัดนี้มาเบิ่งแนวทางสามตัวครับ แนวทางสามตัวที่แอดให้ก็มี สี่สามห้า สามห้าสอง หกห้าแปด สองสามแปด แล้วก็ห้าสามเจ็ดครับ มื้อวานนี่บ่มี ผู้ใดได้แวะไป ลาวพัฒนาแน่บ่ครับ เขาเต็มๆเลยครับให้ หกให้สี่นะครับก็มาเต็มๆเลย มันเป็น ทักษะโบราณครับเป็น เลข ที่เป็นมงคลเป็น เดชเป็นมิตรเนี่ยนะครับเป็นมนตรีสามารถซื้อได้ทุกหวยเลยครับ ถ้าผู้ใดบ่มีแนวทาง หวยอื่นๆก็จัดไป จัดไปได้ครับ เขาดูอยู่ครับไปเข้าฮะไปไปเข้าลาวดูอยู่ครับ ครับถ้าผู้ใดเบิ่งแล้วก็อย่าลืม ถูกอกถูกใจก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เด้อครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับ